สามตัวนี้ติดติดกันสองงวด
อืม
จนได้สร้างศาลาพูดง่ายๆรอรอรอญาติโยมไม่ไหวก็เลยอธิษฐานเองเลยว่าขอทำศาลาตรงแท่นตรงช่วงที่ต่อมาสามเมตรตรงที่พระนั่งฉัน
โอ้โฮ ครับ
ไม่มีเจ้าภาพเราก็เลยขอเป็นเจ้าภาพเองทั้งค่าแรงค่าช่างพร้อมทุกอย่าง
สาม ตัวกี่งวดติดนะ
สอง
สอง งวดติดเลย
ค่ะแต่ได้หนักได้หนัก
อ๋อ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับ มาตามนะ
ค่ะ
มาตามอะไรนะ แปดหกห้า เป็นเหตุ
ค่ะ
ต้องได้รีบมาครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงครับ แม่นขนาดนั้นเลยเหรอครับ?
ใช่พูดแล้วขนลุก <chuckles> ขนลุกเลยจริงๆนี่เพราะ
อืม
อืม
ว่าเอ่อฝันตอนคืนวันหวยออกเนาะคือตอนกลางคืนของก่อนหวยออกคือเช้ามาก็หวยออกแหละพูดง่าย
ครับผม
อืม
อา
ๆเอาความฝันก่อนเลยนะไม่ได้ฝันยาวหรอกฝันสั้นๆนี่แหละ
อืม
ครับผม
คือหลวงปู่น่ะเคยเห็นไอ้ท่อพญานาคไหมที่เขาสูบน้ำ
อ๋อ ใช่ครับ
อ่ะหลวงปู่ท่านไปจบไปจับท่อพญานาค
ครับ
แล้วทีนี้พอเวลาเครื่องมาสตาร์ทแล้วอะน้ำมันดันตัวเพื่อน
อืม
แล้วตัวตัวหลวงปู่อะหลวงปู่ทองเรานี่น่ะ
ครับ
ท่านก็ม้วนหัวลงคือม้วนอย่างเงี้ยคือเหมือนเลขหกไหม
อืม
ครับ
อ่ะแล้วทีนี้ก็หงายขึ้นไปกระแทกขอบสระตรงศีรษะเพื่อนอะบุบ
ครับ
ในฝันอะตกใจทีนี้ก็ตื่นมาตื่นมาแล้วก็ไปนอนคิดแล้วก็สลึมสลือมีความรู้สึกเหมือนมีคนมาพูดว่าไม่ต้องคิดหลายตัว
อืม อืม
เก้าห้าห้าเก้าซื้อไปเลยแต่ท่านบอกว่าเน้นเก้าห้า
อืม
และทีนี้ท่านบอกว่าหัวหกนะ
อืม
อ่า
อืม
หัวม้วน
ครับ
อืม
คือในฝันเป็นเสียงผู้ชายอ่าเพราะว่าคืนนั้นจะนอนที่ศาลากลางน้ำ
อืม
วันหวยออกจะไปขอพรท่านตรงนั้นแล้วก็จะนอนตรงนั้นเลย
ครับ ก็ได้ สาม ตัวเลย
ใช่สามตัวเลย
แปดหกห้า
ค่ะก็เลยว่าโอ้เลขคือทีนี้ก็เลยว่าอยากบอก
อืม
เอฟ ซี ทุกคนให้ตามเป็นเป็นแนวทางเอ่อวันนี้ลาวพัฒนาสามารถไปต่อได้เพราะออกแปดหกห้าแต่แปดห้าเก้าหรือเก้าห้าห้าเก้ายังไม่ออกได้ค่ะ
อืม
เบอร์ไหนน้อ
โทรไปที่เอ่อโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสี่
โอ้ ครับ
เก้าสี่ห้าศูนย์สามห้าเก้า
อืม ชื่ออะไรครับผม?
อ่า
ชื่อย่าอะไรเอ่ย?
ชื่อแม่ย่าวังนาคา
แม่ย่าวังนาคาเนาะ
ค่ะ ค่ะตามเฟซเลย
ครับ คือ โอ้
ก็เลยได้สร้างพอสร้างเสร็จก็เลยช่วงหลังๆก็ไม่ได้ซื้อเยอะก็ถูกตลอดก็ประมาณหมื่นหนึ่งเจ็ดพันแปดพันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทุ่มหนักไป
ครับ อืม ครับผม
อืม
แล้วค่ะ
โอ้โฮ
บัดนี้รัฐบาลไทยมีแนวทางบ่น้อ งวดนี้
รัฐบาลไทยเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
ก็ก็ฝันอีกนะเป็นแค่เลขฝันก่อนเด้อเป็นแนวทาง
ครับผม อา
ค่ะ
ก็ฝันได้เอ่อสามแปด
สามแปด
ใช่สามแปด
สาม ตัวมีไหมเจ๊?
สามตัวยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ค่ะไว้ติดตาม
ค่อยติดตามก่อน
อืมวันนี้น้องจะรำขอโชคเหรอคะ?
อันนี้ ขอโชคลาวพัฒนาก็ไปเลขใหญ่ได้เลย
โอ
ตำไทยเลยค่ะ
ค่ะ
้
ตำลาวตำไทยไปเลย
น้องอะไรครับ น้องชื่อ?
น้องชื่ออะไร
หนูชื่อตะวันค่ะ
น้องตะวัน
ชื่อตะวันค่ะ
โอ้ แต่งชุด
เริ่มเริ่มเย็นแล้ว
อืม
โอเค
เริ่มตื่นเต้น
เอาเดี๋ยวไปลุ้นเลขน้องตะวันแล้วก็
ครับ
เจ๊เดือนเนาะด้วยกันเนาะ
ครับ ท่านจะบอกแบบไหนครับ บอก รำแล้วบอกตัวเลข อย่างงี้เหรอครับเจ๊
ของน้องไม่แน่ใจเป็นบางครั้ง
อ๋อเป็นบางครั้งเหรอครับ
เป็นบางครั้ง
อืม
อ้าวเดี๋ยวเรามาชมกัน
วันนี้วันนี้ก็ถ้าเขาตื่นเต้น เพราะว่าไม่เคยมีช่องมาถ่ายไง
อ๋อ
ส่วนมากจะทำเอง
ครั
<laughs>
เออทำเองเขาก็จะบางครั้งเหมือน
บผมอืม
เออ
มีย่าเข้ามาอย่างนี้
โอ
เอ
นะเขาเขาก็จะเป็น
้
อ
ตามไอ้นี่ของเขา แต่ถ้าแบบ
ครับ
อืม
เขาตื่นเต้นแบบนี้อาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็
ต้องมาลุ้นกัน
เดี๋ยวลุ้นลุ้น
ก็มาลุ้นกัน
ลุ้น
อา
ค่ะมาลุ้นกัน
อ่ะไป
แต่ที่รู้
เรา
ๆ ได้ สามแปด ไปแล้ว
ค่ะ
โอ
โอ
สามแปด
เคครับ เดี๋ยวมาตามมาครับ
เค
เอฟ ซี ครับ
ตระก
ครับผม วันูนี้นาคีน้อยนะจะรำ
ล มหาคุณ
นะครับขอโชคขอลาภให้เอฟ
คนถึง
ซีทางบ้านเนาะ
บาดาล
ครับ อ๋อ
ถวยไท
มาถึงน้องก็แต่งชุดรอเลยนะ เอฟซี
ยไหวสการผู้บานนาน
นะ
มากล้นชนละทาน
อืม รำสวยมากนะครับผม สาธุครับ
นาคราชสีตระกูลมุนยาจอมนาคามหาราชบาทบง ทรงเกริกฟ้าราชาเย็นยง เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี ธรณีนี้นี้เป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกาบลงใต้ฝ่า พระวงศ์องค์นาคาสีตระกูล โอเดพระองค์เอ๋ย วิโรปักทรงน้ำจอมธรรม แห่งนาคทั้งมวล ล้วนจุติชั้นเทวา จตุมหา ราชิกาอุไรวันจันทราภา แสงทองสง่าเรืองรอง ทองคำบทสริน นาชินสุวรรณชาติสองหัตถา วันทาเบืองบาท มหาราชบาทพบงทรงบน เอราปาทา พระวรกายสีไตรหนึ่งเดียว มรกตเขียวจงกนีรัตนชาติพระบรมนาถเอกองค์ทรงนาโค องค์ปู่ศรีสุนโธ ผมโพ เพียงบุญ องค์ปู่ศรีสุนโธ ผมโพเพียง บุญ ตระกูล
สังเกตมือนะครับ สังเกตมือนะครับผม
น่าจะ
พระบาททรงบ
อืม สังเกตมือนะครับ
นทูลเสด็จเชิญเด
อืม ปู่มาแล้วนะครับตอนนี้
ินพระองค์
ปู่ท่านมาแล้วนะครับผม
ทรงประทานพรแก้ว แนว
น่าจะศูนย์
ลำ นำแก้ว
เนาะ
ฮะ
น่าจะเลขศูนย์
แยงสวง
ศูนย์ หรือ น่าจะศูนย์นะครับ
ฝูงขา
แล้วเนาะ
ทั้งพ้องห้องพระบาทมาราชนาคา ฝูงขาทั้งพ้องห้องพระบาท ว่ามาเด้อควานเอ
หนึ่ง
้ ยโอ
บ่แม่นหกหก
หกเหรอ
หก
ย
ศูนย์หก
ละนา
ศูนย์หก
เนาะ
เท
หกละเด้อ
ศูนย์หก
พเทพมณีแมนมือสันวันดีวันดีเทอมุตโชคจา
ศูนย์
ศูนย์
ตุโลกอาจองค์หล
ศูนย์ครับ
ว
ศูนย์
ง โอ้ยโอ้ยทั้งปวงบลงเจ้า
ล่าง
ล่าง
ฟ้าเตโชคลาภกว่าผีทั้งหลาย ยังใหญ่ประพร
ศูนย์ศูนย์
ความคมจงลง
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
มา ฝูงคนทั้งหลาย
โอ
โอ้
ให้หาย้กังวลหน่อย
ได้คักได้บาทนี่
ศูนย์ศูนย์
และเด อดฮ้อนสาผาโพยพญาติจาง
ศูนย์หกกับศูนย์
อ้อ
หายไป
ศูนย์บ่
ทั้งภายในและภายนอกขัดเขตไว้กว่าแสนพาวรแวนวิเศษโจกเทศพ่อมาคมบรมมาพิษจงประสิทธิ์ประพรอันนี้ใส่หัวแห่งข้า
บนบน หก
เจ้าฟ้าควงสวรรค์ให้ข้านี้เป็นคนเฮียควันมาไตเต้า
อืม หกศูนย์
มา เด้อ ควานเด้อ
อิหยังก็หกศูนย์
หกศูนย์หกศูนย์
โอ้
สามตัวมีไหมครับปู่
ย
หนึ่ง
โอ้ย
ศูนย์
ละนา
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก โอ้
โอ้ได้ละหนึ่งศูนย์หก
นั่น อุ้ย
เพราะว่าแน่บาทนี่
โอ้ หนึ่งศูนย์หกนะครับ
หนึ่งศูนย์หก
อืม สาธุครับ สาธุครับผม นิมนต์ปู่ วันนี้ปู่มานะครับ วันนี้นะโอ้
ปู่ดีใจแล้ว
ปู่ดีใจนะวันนี้นะ
ปู่ดีใจแล้วมาเอาเลขนำมือนี่
ลูกหลานได้มานะครับ ขนลุกเลยนะครับผม อ่า หนึ่งศูนย์หก โอ้ หนึ่งศูนย์หกนะครับ สาธุครับ
โอ
โอ้โห
้
เบิกทรัพย์คุยกับปู่หน่อยเร็ว
อืม
โอ้
ไปแล้วบ่น้อปู่
นิมนต์ปู่ โอ้ย
ไปไป
อื
ปู่เอ
เอาเอา
ม้
ยเป็นจังไดหนึ่งศูนย์หกบ่ปู่
อื ม
แท้ๆได้บ่ปู่
อืม แน่นอนแล้วก็นอนแน่
โอ
นะลูก
ปู่เด้อ
้
เอ้ย
โอ้ยขนคิงลูกปู่มา
อืม เออ อืม
เอาไม่มีก็ได้ลูก
อืม พวกสูนี่เฉลียวฉลาดเด้อลูกเด้อ
โอ
โอ้ฉลาดอยู่บ่
้
แค่ปูยกมืออื่นพวกสูก็ขานเลข
ปู่ <laughs> ลูกแล้วว่าลูกฝึก
บางบูบางนามมาน่ะ
ครับ
เออ
ปูชูแล้วชูอีก มันเงียบกริบ
เออ
เงียบกริบ
โอ้
เออมันบ่เว้าบ่ปากเออมันบ่เว้าบ่ปาก
ลูกนี่ฉลาดแล้ว โอ
แล้วมั้นจะบอกว่าให้ลูกได้จังได
โอ
เอ้อให้ล่างเขียนให้สองตัวตรงๆมันก็บ่เอา
โอ้
อืม
โอ้ย
มีอยู่งวดหนึ่งเด้
พี่แม่เฒ่า
ล่างฟ้อนพันนี่ล่างยกให้
ยังบ่เอาบ่ปู่
ครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
ยังบังคับให้ปู่มาเขียนให้ ปู่ก็เขียนให้แล้วส่งให้
อืม อืม
เงียบมิดบ่มีใครเอา
บ่มีไผเอา
อืม
โอ้ย ดวงเขาบ่ถึง
ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ผู้นั้นบ่ถูกอีกเลย
โอ
โอ้ เขียนให้แล้วบ่เอานั่น
้
แม่น
โอ้
อืม
ย
แม่น
เนาะ ใจร้ายเด้เนาะปู่
อืม
ให้แล้วบ่เอา
แม่นแม่นอืม
อืม
งวดนี้
แท้ๆบ่ปู่
ก็ให้ หกหัวลงก็บ่หกนะเขาถูกกันล่างบ่ถูกอืมล่างก็ยังปึกหลายอยู่เอออืม
อืม
ล่างก็ยังว่าล่ะทุนน้อยทรัพย์น้อยก็ซื้อตามมีตามเกิดของเขาไป
ให้แล้ว
ครับ
เออ
บ่เอาเนาะ
เออแต่ผู้ที่อยากได้จากล่างก็ถูกกันแต่ก็เงียบมิดอืมเอาเป็นหยังเอาใหม่
เอาใหม่เนาะปู่เนาะ
เอาใหม่ปู่บัดนี้
เออเอาใหม่ก็ระวังเด้อตัว
เป็นแนวทางนะครับผมแม่ล่างเนาะแม่ล่างได้ปู่ได้ลงประทับนะครับ เอฟ ซี ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่ก็มาเขียนตัวเลขให้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องก็ได้มาเป็นครั้งแรกนะครับผมยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับอ่าปู่นะครับภูมิเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับให้ลูกได้มีโอกาสได้มาที่นี่นะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ